ปลูกต้นไม้ในบ้านอย่าลืมทำสิ่งนี้ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเรื่องการปลูกต้นไม้ในบ้านนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับต้นไม้ต้นนี้ต้นชื่อว่าต้นรวยเงินนะครับ ก็จะมีลักษณะเอียงนะครับ ต้นไม่ตั้งตรงนะครับ ที่เอียงก็เพราะว่าเวลาเราปลูกในบ้านนี่ครับ แสงจะเข้า มากในด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ต้นไม้ก็จะเอียงเข้าหาแสงนั่นเองนะครับ เพราะว่าต้นไม้ต้องการแสงในการ ช่วยในการสังเคราะห์แสงนะครับก็เหมือนต้องการพลังงานนะครับ เพื่อที่จะทำอาหารนั่นเองนะครับถ้าเปรียบเหมือนครัวนะครับก็เป็นพลังงาน วิธีการที่จะให้ต้นไม้ได้ฟอร์มสวยนะครับ ถ้าเอียงอย่างนี้นะครับ เราก็ต้อง หมั่นหมุนนะครับ ถ้าเอียงทางนี้นะครับ แสงเข้าทางนู้นนะครับแสงจากบ้านเราดิถ้าแสงเข้าทางนู้นแล้วก็ หันด้านใหม่นะครับเข้าไป มันก็จะเอ็นกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็ หลักการสำคัญก็คือ มันที่จะหมุนต้นไม้นะครับดูว่ามันเอ็นหาแสงนะครับก็เราต้องหมุนต้นไม้เรื่อยๆนะครับ ต้นไม้ก็จะตั้งตรงได้นะครับ ฟอร์มก็จะกลับมาเป็นฟอร์มดีเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กน้อยนะครับท่านที่รู้อยู่แล้วก็ ถือซะว่าฟังผ่านๆไปแล้วกันครับส่วนท่านที่ยังไม่รู้นะครับเป็นมือใหม่ก็นำไปใช้ได้นะครับแล้วก็สังเกตดูนะครับว่า ต้นไม้ที่บ้านมีลักษณะดังที่ผมว่าไหมนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ